สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับ โบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ ลูกค้าครับวันนี้จะเจอกันในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ Toyota Altis นะครับ สีดำนะฮะ ก็เมื่อวานวันที่ สาม นะครับ ผมจัดส่งให้กับหลวงพ่อนะฮะ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ยังไงก็กราบอนุโมสาธุอีกหนึ่งรอบนะครับ หลวงพ่อครับ ท่านก็ เรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ติดตามมานานนะฮะ แล้วก็ เจอรถที่ตรงสเปคพอดีเลยนะครับนะฮะ ท่านบอกว่าอันที่จริงแล้วที่ผมลงคลิปวันที่ วันที่สองหรือเปล่าวันที่สองเนาะที่ผมลงไว้นะฮะท่านบอกว่าท่านเห็นคลิปเมื่อตอนกลางคืนแล้วก็ว่าจะโทรให้ผมเอาไปส่งเลยนะฮะแต่ทีนี้ว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ยขอนัดเข้ามาดูก่อนในวันที่สามในตอนเช้านะครับท่านก็ส่งลูกศิษย์ให้เข้ามาดูก่อนนะครับแล้วก็พอลูกศิษย์มานะครับก็ รถตรงสเปคตรงปกตรงตามที่ผมรายงานไว้นะครับแล้วก็เมื่อวานนะผมก็ขับไปส่งให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่ออีกหนึ่งรอบนะครับผมโอเคครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ กระบะเรียกได้ว่าเป็นกระบะทำกินกระบะสร้างเนื้อสร้างตัวกระบะขนเงินขนทองนะฮะตัวนี้ พิเศษมากๆนะลูกค้านะเพราะว่าตัวนี้ เป็นเครื่องเครื่องตัวเดียวกับ Isuzu นะครับผมตัวนี้ก็คือ Mazda นะครับ Mazda มังกรดำนะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ถ้าพูดให้ตรงตามในเล่มนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับลูกค้าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แท้เดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับรถพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะลูกค้าเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับเครื่องช่วงล่างดีมากๆนะครับช่วงล่างไม่มีผุเลยนะครับผมสภาพดีมากๆเลยนะครับคันนี้ผมเก็บงานให้ลูกค้าหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับก็กว่าที่จะได้นำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมก็ผ่านการเก็บงานจากผมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้าได้รับทราบนะครับว่าผมเก็บงานไปตรงไหนบ้างนะครับโอเคมาชมกันเลยครับลูกค้าครับ นี่นะครับผมบรรยากาศรอบคันนะครับภายนอกนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับสภาพสวยเลยนะฮะลูกค้านะฮะสีสันสวยงามเลยนะครับเจ้าของเดิมก็ทำการ เก็บสีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บ ตัวนี้ได้เป็นสีสีบางๆนะลูกค้านะไม่ ไม่มีชนนะครับรถไม่เคยชนนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าเดิมเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยทำการเก็บสีมาเพื่อความสวยงามนะครับตอนนี้แบบว่าลงตัวมากๆเลยนะฮะ นะครับลูกค้านะ เครื่องช่วงล่างดีนะครับผมนะฮะช่วงล่างไม่มีผุเลยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ ลูกค้าจะสามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้ในราคาที่ว่าถูกมากๆเลยนะฮะลูกค้ากับกระบะทำกินนะครับยังไงก็คุ้มนะครับลูกค้ายังไงก็คุ้มนะครับกระบะสภาพแบบนี้นะครับผมนะฮะเรื่องของสีสันนะครับลูกค้านี่ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับไม่แตก ไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านและก็ไม่ผุนะครับลูกค้านะฮะและตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ เอ่อเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Isuzu มังกรทองนะครับแต่ มาอยู่ใน Mazda นะครับก็เลยกลายเป็น อ่า Mazda มังกรดำนะครับผมนะฮะลูกค้านี่เลยนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างทีเดียวนะฮะเรื่องของสีเนี่ยผมให้เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้านะสีภายนอกสวยนะฮะลูกค้านะครับเงาๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับท่านใดได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ แล้วได้ความสูงด้วยนะลูกค้านะได้ความสูงด้วยตัวนี้นะครับผม ท่านใดที่จะนำไปแบบว่าขนข้าวขนของนะครับสารพัดประโยชน์นะลูกค้านะ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถกระบะเนี่ยสารพัดประโยชน์เลยนะครับผมมากมายประโยชน์นะครับผมคันนี้ผมทำการ เก็บงานให้มีหนึ่งรายการแอร์มาใหม่ๆแอร์ไม่เย็นนะคะลูกค้าตอนนี้ก็คือเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบผมทำการให้ช่างของผมเนี่ยจัดการรื้อระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมล้างตู้ล้าง ระบบให้ใหม่เลยตอนนี้เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับฟิล์มใหม่รอบคันนะครับฟิล์มใหม่รอบคันเลยนะก็มีช่วงล่างนะฮะช่วงล่าง เขาเรียกว่าพวกยางยางกันโคลงนะครับลูกค้ายางกันโคลงเวลาตกหลุมแล้วมันจะดังกกกักกกกักตอนนี้ผมเก็บให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เครื่องช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี่เงียบกริบเลยนะครับเวลาตกหลุมนะครับผมเก็บงานไปแล้วนะครับนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อ O-ring O-ring ของปั๊ม power มันรั่วนะครับผมก็จัดการทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมตอนนี้พร้อมมากๆเลยลูกค้าซื้อจากผมไปไม่ต้องเอาไปเก็บงานนะฮะไม่ต้องเอาไปเก็บงานเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะฮะโอเครอบนอกผมส, สรุปให้นะลูกค้านะสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสีสวยเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่ซีดไม่ด้านนะครับโอเคมาชมข้างในกันต่อครับลูกค้า ลำดับต่อไปข้างในถือว่าสวยเลยนะลูกค้านะนะฮะตอนนี้ผมก็ล้างอาชีพให้ใหม่ๆนะครับล้างอาชีพให้ใหม่ๆนะครับ ล้างอาชีพเสร็จผมก็มาทำการรีวิวถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับนี่เลยนะครับ เอาไปแบบว่าใช้งานกันคุ้มๆเลยนะลูกค้านะเป็นพวงมาลัย power แท้ด้วยนะฮะลูกค้า พวงมาลัย power นี่เบาสบายเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแคปด้วยลูกค้าเป็นกระบะแคปนะครับแคปกว้างนะครับ นะครับสามารถที่จะ นั่งได้ประมาณ สี่ห้า คนนี้สบายเลยนะครับนะครับลูกค้า นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับภายในสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับฟิล์มผมติดให้ใหม่รอบคันเลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับโอเค ฟืบโอ้โหเสียงประตูถือว่าโอเคนะลูกค้านะเสียงไม่ว่าดังแบบนิ่มๆนะลูกค้านะครับผม ช่วงล่างผมอยากให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างนิดหนึ่งช่วงล่างหมายว่าช่วงล่างเขาดีมากเลยนะฮะลูกค้าช่วงล่างไม่มีผุนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ลูกค้าได้ชมนะฮะวืบนี่เลยลูกค้าอันนี้แคสซีฝั่งซ้ายนะครับ สวยๆนะฮะลูกค้า โอเค ไปชมแคสซีในซุ้มล้อฝั่งซ้ายด้านหลังกันบ้างครับลูกค้า นี่ครับ แคสซีสวยเลยนะครับลูกค้านี่ครับผมไม่มีผุนะลูกค้านะ ไม่มีผุนะครับ ปึ๊บสวยงามนะครับผมโอเค นะฮะท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะเดี๋ยวชมตรง ข้างหลังนิดนึงนะฮะลูกค้า ชมเลยครับ ช่วงล่างสวยนะครับลูกค้าถือว่าสวยเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรื่องของราคาผมจะแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับผมอยากให้ลูกค้าได้ชมถึง สภาพของตัวรถก่อนนะครับผมภายนอกภายในนะครับ ชมช่วงล่างแคสซีในซุ้มล้อฝั่งขวาด้านหลังกันบ้างครับ นี่เลยครับผมชัดเจนมากที่สุดนะครับอ่ะชม โอเคลูกค้าช่วงล่างดีนะฮะเอาไปแบบว่าใช้งานกันคุ้มๆเลยทีเดียวนะครับ มาชมประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่เลยครับอ่า ประตูฝั่งคนขับนะครับ อ่าตำหนิของเบาะก็จะมีขาดตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมเลยนะลูกค้านะเบาะหนังเดิมนะครับนี่เลยให้เห็นถึงความชัดเจนนะครับลูกค้า นะครับ โอเคต่อไปไปชมห้องเครื่องกันบ้างครับ อึ๊บมาชมห้องเครื่องกันต่อครับลูกค้า อือหือเสียงประตูนะครับเสียงประตูไม่ดังนะลูกค้านะเวลาปิดนะครับ ทรงเขาสวยมากๆนะครับลูกค้า มากันเลยมาลุ้นกันนะฮะว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้รถยนต์คันนี้ไปครอบครองนะครับ มากันเลย อึ๊บขออนุญาตค้ำฝากระโปรงสักครู่ครับ อ่า นี่เลยครับผมแล้วก็คอห่านตรงนี้นะครับลูกค้าคอห่านตรงนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนื่องจากว่าตัวเดิมนี่มันแบบว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมันมีการรั่วซึมนะครับผมทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมนะฮะตรงไหนที่ผมเก็บงานนะครับเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระปุกหม้อพักน้ำนะครับ ตรงไหนที่ผมเก็บให้ใหม่ทำให้ใหม่เนี่ยผมจะแจ้งให้ลูกค้าทราบแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าคันไหนผมไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้เก็บงานผมก็บอกว่าไม่ได้เก็บนะครับผมก็ พยายามจะชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับลูกค้านะฮะ คันไหนที่มีการเก็บงานผมก็จะเก็บงานให้ลูกค้านะครับเอาไปแบบว่าใช้งานกันคุ้มๆนะครับนะฮะ นี่เลย โอเครถเดิมๆนะลูกค้าไม่มีชนนะฮะ นี่ครับตัวเลขเดิมก็ยังอยู่นะครับนี่ครับผม รถไม่ได้เคยชนไม่ได้เคยพลิกคว่ำมานะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับลูกค้า นะครับ Mazda นะครับผมโอเคต่อไป ผมจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับให้ลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ มากันเลยครับ มากันเลยมากันเลยอึ๊บขออนุญาตปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ ตัวนี้เกียร์เข้าง่ายนะครับลูกค้า เกียร์เข้าง่ายมากๆหนึ่งสองสาม นี่ครับติดเครื่องไปแล้วนะครับผมลูกค้า เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับลูกค้า ลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ ลำดับต่อไปผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอและก็ไม่ควันนะครับเครื่องยังดีอยู่นะครับลูกค้านะฮะ โอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ โอเคครับลูกค้านี่ก็คือการรีวิวนะครับ Mazda มังกรดำปี เก้าหก นะครับจดทะเบียน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย cc นะครับพวงมาลัย power นะครับเครื่องช่วงล่างดีมากๆเลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานเอกสารครบโอนนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับลูกค้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ add LINE เพิ่มเติมขอข้อมูลขอพิกัดขอ location นะครับที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะครับที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากถึงลูกค้าท่านต่อไปนะครับอยากจะได้รถเก๋งราคาหลักหมื่นนะครับรถเก๋งรถกระบะราคาหลักหมื่นสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับลูกค้าสามารถกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมโบ้นะครับพร้อมกับกระบะ Mazda มังกรดำขนเงินขนทองกระบะทำกินกระบะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับขออนุญาตกราบลาลูกค้าไปก่อนแล้วนะครับเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ